สวัสดีทุกคนนะครับ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปใจเธอมีเขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอ ลืม ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำมันก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอลองทำไมกับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอเรียกหน่อย ขอบคุณมากๆครับผมเฮ้ย แต่ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลอยสักวันหนึ่ง คงมีสิ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ ก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำมันก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ แต่ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวพร้อมกันอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอลองทำไมกับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสามใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผม อยู่กับ The New Central Plaza บางนาตอนนี้นะครับ แล้วก็อยู่กับผมกันนภัทรนะครับ ด้านหลังขอเสียงได้ไหมครับผม น่ารักมาก สวัสดีด้านบนด้วยนะครับ อ่ะท่อนต่อไปร้องได้ช่วยกันไป อยากขอแค่ครึ่งใจ น่ารักมาก เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตู ให้ฉันเข้าไป ก็เข้าไปส่องไปสาวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอรักทำไมกับฉันเก็บค้างไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นของเธอแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ขอบคุณมากครับผมขอเสียงกรี๊ดนะฮะ ขอบคุณป้ายไฟครับผมขอบคุณ คนน่ารักทุกคนขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้เปล่า เย้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ The New Central Plaza บางนานะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับผมกันนภัทรนะฮะ บอกเลยว่าเมื่อวานนี้มีการจัดงานเมื่อสองวันที่ผ่านมาครับมีการเดินแบบของศิลปินต่างๆนะครับผมผมบอกเลยว่า ผมเองนะครับผมถ้าใช้ผมเดินแบบแบบพวกเขาเหล่านั้นนะ อย่าได้ฝันเลยครับ เมื่อสักครู่นะฮะอยู่หลังเวทีผมเหมือนอยู่เหมือนอยู่ในดงไผ่ดงไผ่อะ แบบแต่ละคนนี่คือแบบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบนะฮะ ขำเลยฮะ นะครับก็ ดีใจครับใครอยากดูผมเดินแบบบ้างฮะ ผมไม่อยากดีแล้วครับไม่อยากดีแล้ว นะครับวันนี้มีเพลงมาฝากหลายเพลงนะครับผมให้กับแฟนๆที่เซ็นทรัลพลาซ่าบางนาครับผมก็ดีใจมากเลยคนมาดูเยอะมากสวัสดีด้านบนด้วยนะครับผมด้านบนเห็นผมไหมฮะ รู้ป่ะผมเป็นใคร ด้านบนเห็นป่ะฮะ ถึงอยู่ไกลแต่ว่าใจใกล้กันนะครับผม ผมน้องกันนะครับ กันนภัทรนะฮะเดอะสตาร์คนที่หกของเมืองไทยนะรู้จักป่ะฮะรู้จักนะ เอาละเพลงต่อไปเพลงนี้มอบให้กับคนมีเสน่ห์ทุกคนแล้วกันนะครับ เฮ้ ปรบมือตามจังหวะเพลงได้ เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงแข็งแรง โอ้แม่งามคำกลับเป็นที่สองแค่มาสองปีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่ดี จอมแรงอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับทำท้องแขนก็จับว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต มันทำให้เธอโมโหดูออกข้างตา ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร ฉันไม่ดูไม่มี ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่อะไร แต่ดูรวมๆแล้ว ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ใครรู้ตัวมีเสน่ห์ส่งเสียงหน่อย ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มที่โดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไหมจริงๆแล้วมันลั่นไกลเธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งเธอเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอกระโดด รู้ไหมใจฉันเดี๋ยวนี้สับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ ว่าไงทุกคนช่วยกัน พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเกินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอบคุณมากนะครับผม ท่อนต่อไปนะฮะ ใครอยากใส่ความรู้สึกเต็มที่เลยครับผม มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำทำไมแดงแดงทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแดงแดงทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแดงแดงทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  อ่ะแล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ด้านนี้ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะด้านนี้ครับผม ทางนี้ล่ะ เอาด้านหน้าของผมครับส่งเสียงหน่อยแล้ว ผู้หญิงมีเสน่ห์ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมนะฮะ วันนี้บอกเลยว่า ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นที่มีโอกาสมาร้องเพลงเวทียาวขนาดนี้นะฮะ ไม่เคยร้องเพลงแล้วรู้สึกว่า ตัวเองต้องเดินขนาดนี้มาก่อนนะครับดีนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเรา ฝึกการเดินแบบไปด้วยนะครับ แต่ว่าขอเวลาสักสองปีไปต่อขาก่อนนะฮะ เอาละครับวันนี้ดีใจมากมีคนมา ให้กำลังใจเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่งานนะฮะ The New Central Plaza Bangna เยอะมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีแฟชั่นโชว์เดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งใช่ไหม เจอกับน้อง น้องเพชร นะครับที่แรลลี่กุซซี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับกันภัทรกุซซี่ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ผมผู้ชายทั้งแท่งนะครับ นะครับก็ ไหนใครดูผมประกวดเดอะสตาร์ตั้งแต่ปีหกบ้างมีใครดูเดอะสตาร์ป่ะ โอ้โหเยอะมากเลยนะ ก็เป็นธรรมดาที่จะมีคนติดตามเดอะสตาร์ ที่หน้าตาดีสุดของประเทศไทยนะครับผม ขอบคุณที่เห็นด้วยนะฮะขอบคุณที่เห็นด้วย ฟังเพลงต่อไปดีกว่านะฮะ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ ใครที่ชอบคิดมากเนี่ยช่วยร้องดังๆเลยแล้วกัน เฮ้เฮ้ ดูมือหน่อยดูมือหน่อย ใครปรบมือขอให้ถูกหวยงวดต่อไป บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่มันไม่ได้คำตอบ บอกความในใจให้ฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาแค่จะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจว่าความรักของเรายังมีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่ ใช่หรือเปล่า ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเจอแป๊บเดียวแล้วใครจะรับผิดชอบช่วยกันอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะเธอไม่ทำให้ฉันร้องไห้ ว่าความรัก เสียงเบามากในใจฉัน ใจเธอนั้นมันยังไม่เปลี่ยนไป ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดสักนิดบอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า คนมีความรักส่งเสียงหน่อยแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับวันนี้แล้วกันนะครับผม ว่าความรักของเรายังดีใช่ไหม ใจ เรายังมีกันใช่ไหมแต่ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดสักนิดบอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม ชอบไหมฮะ ชอบเพลง ชอบพี่กันนะครับ อะไรฮะด้านหลังมีอะไรฮะ ไม่มีการทะเลาะกันนะครับผมนะฮะมีป้ายไฟด้วยนะครับคุณป้ายไฟมากๆนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็ เป็นแฟนคลับส่วนหนึ่งแล้วก็ ไม่ได้จ้างมานะครับคือเราเรารักกันด้วยใจนะครับอยู่กันมา อยู่กันมาก็หกปีเจ็ดปีแล้วนะครับไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับมีของมาให้นะขอบคุณมาก อ๋อถ่ายรูปด้วยครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ได้ครับ อ่า ถ่ายรูปทุกคนไหมฮะทุกคนไหมไม่ได้เนาะ น่าจะตีสี่วันนี้นะครับเพชรก็ต้องร้องมาแล้วเพลง นะครับอ่ะไหนใครอยากฟังเพลงต่อขอเสียงหน่อยครับผม โอเค ขอ ขอบคุณมากครับวันนี้ทุกคนน่ารักมากแล้วก็เอ่อดีใจครับที่มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะฮะแล้วก็เอ่อขอบคุณที่ทุกคนมา ให้กำลังใจกันมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย สิบเอ็ดโมงเลยเหรอครับ งานบ่ายสาม น่ารักจริงๆครับน่ารักจริงๆครับเอาด้านหลังเงียบไปแล้วนะด้านหลังเงียบไปแล้ว ครับผมเอาละฮะเพลงสุดท้ายวันนี้ครับ อยากบอกทุกคนว่าวันนี้ รักทุกคนมากนะครับแบบ too much so much very much นะจ๊ะ ใครอยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้นะจ๊ะสาวๆสวยๆทุกคน เฮ้ยรวมถึงด้านบนด้วยนะครับผม เต้นด้วยกันร้องด้วยกัน ไม่ไปด้วย เธอเป็นคนที่ช้าช้า ผ่านคืนผ่านวันและเวลาไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้ เจอตั้งนานเธอเคยรักใคร เจ็บมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โอ้ ช่วยกันเบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแรงแรงให้เธอเธอดู กะลองคบกาเซ็นใจเจ้ากรรมตัวเราแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอถึงไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหม ใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มายแต่ don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา my eyes ด้านนี้มันมาก ด้านหน้าว่าไง เมื่อเจอสิ่งที่ฉันกลัว มาใจที่เป็นตัวทุกสิ่งโซโซกับตัวสวยและไม่ต้องกลัว โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าแรงให้เธอเธอดู อยากลองคบแป๊บเดียวใจเธอกับตัวเราแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอถึงไม่ถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหม ใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมาก กมาย But don't you so ถึงจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา of my eyes. Oh yeah, too much, so much, very much อยู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มเห็นชัด แรกๆก็ดูเป็นงั้นพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหม love scene นางเอกเขาหลังวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่วัดออกจากบ้านเดิมที่อยู่มา ต่างจากอยู่ทั้งชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดผิดหวังอย่างกับพระองค์ทรงลองลองลองไว้ใจใช่ไหมเห็นแล้วรักสีชมพูไม่จางคำกู love you too much. Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไม่ทิ้งยาวที่ชิวรู้ไหมรู้ไหมใจฉันนี้ ก็รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ถึงจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา of my eyes เอาขอเสียงทุกคนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ที่มาร่วมกัน มีความสุขร่วมกันในวันนี้นะครับผม ตอนท้ายพร้อมๆกัน Wow, wow, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย ขอบคุณมากครับ.